เฮ้ยทำไมโอโต้ยังไม่ตื่นอีกล่ะเนี่ยฮะ ตื่นมาแม่ต้องทำความสะอาดแล้วก็รดน้ำต้นไม้เนี่ย มันจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเนี่ย
แม่นอนอยู่แม่
อุ้ยไอ้ลูกชายตัวแสบคนนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะตื่นกันนะทำการบ้านหรือยัง
นอนอยู่อย่ายุ่ง โอ้ย
เฮ้ยใครโทรมาอีกละทีนี้น่ะแป๊บนึงนะเจ้านี่ฉันหรือเปล่านะแป๊บจ้าเบอร์แปลกๆแฮะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไหนลองรับสิฮะครูวันนาเหรอโอ้ตายแล้วลูกฉันยังไม่ตื่นเลยค่ะมันไม่ทำการบ้านคุณครูค่ะนี่ลูกคุณครูโทรมาบอกว่าหนูไม่ทำการบ้านมานี่เลยนะคุณครูก็ทวงโหดชะมัดเลยได้เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะคุณครูคือว่าลูกฉันยังไม่ตื่นเลยค่ะเชิญมาจัดการได้เลยนะคะ ค่ะยังนอนกลนอยู่เลยค่ะ ในทุกๆวันแม่ของออโต้พยายามปลุกเขาให้มาทำการบ้านแล้ววันนี้เองคุณครูก็ได้มาทวงถึงที่ลูกอย่าทำอะไรแบบนี้นะลูกนะเล่นไม่ได้นะลูกมานี่มาเดี๋ยวแม่อุ้มนะกลัวเป็นเหมือนพี่ชายแกจังเลยนะโตมาอย่าเป็นแบบนั้นนะลูกนะเอ๊ะไหนบอกว่าคุณครูจะมาวันนี้ไง
โอ้ฉันมาแล้ว
และนี่ก็คือคุณครูวันนาคุณครูประจำชั้นของออโต้โอ้ยคุณครูคะน่าอายจริงๆเลยนะคะลูกฉันยังไม่ตื่นเลยค่ะโอ้ยอย่าร้องนะลูกโอ้โอ้โอ้ฉันขึ้นชื่อว่าทวงโหดอยู่แล้วฉันจัดการเองนะแม่สวัสดีทุกคนฉันชื่อว่าครูวันนานะเป็นครูสุดโหดประจำชั้นป .5 เจ้าเด็กคนไหนไม่ทำการบ้านไม่ส่งการบ้านฉันมาถึงห้องเลยนี่ตื่นได้แล้วทำการบ้านได้แล้วการบ้านอยู่ไหนฮะ
ผมอยู่ในความฝันเหรอเนี่ยคือว่าการบ้านอยู่ในความฝันผมแล้วครับสงสัยคงฝันไปดีกว่า
ฝันบ้าอะไรฮะ
โอ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยอะขนาดอยู่ในฝันคุณครูยังตามมาได้อะอะไรกันเนี่ยไปหาน้ำ
เจ้าออโต้นี่คุณครูมาถึงที่แกยังจะเป็นแบบนี้อีกไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปอาบน้ำ
ครับแม่ก็นึกว่าฝันสวัสดีนะครับผมชื่อว่าออโต้นะแต่ว่าตอนนี้ผมง่วงขอกินน้ำชื่นใจก่อน
แล้ววันต่อมาออโต้ก็ได้ไปที่โรงเรียนพวกเขาเองก็ได้พูดถึงคุณครู
โอ้ง่วงชะมัดเลยโดนเหมือนกันเหรอเมื่อคืนน่ะคุณครูวันนาก็ไปที่บ้านฉันน่ะไปทวงการบ้านแบบโหดมากเลยอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะคือจะบอกว่านอนอยู่ดีๆ
เจ้าเด็กแสบพูดถึงฉันอยู่หรือไงเนี่ยไปเข้าชั้นเรียนได้แล้วการบ้านปิดเทอมการบ้านเสาร์อาทิตย์การบ้านจันทร์ถึงศุกร์อย่าลืมแล้วกันนะที่ฉันสั่งนะ
ครับโอ้โหคุณครูสั่งเป็นกับข้าวเลยอ่ะ
ดูเหมือนว่าการบ้านในชั้นประถมนั้นจะเยอะมากๆเอาละวันนี้สอนแค่นี้นะอย่าลืมทำการบ้านที่ฉันสั่งไม่รู้ล่ะเป็นแค่เด็กๆก็ต้องทำการบ้านรู้ไว้ซะด้วยโดยเฉพาะเจ้าออโต้นี่เอาแต่นอนอีกแล้วนะ
อะไรอีก
อย่านะอย่าให้ฉันต้องไปทวงการบ้านถึงที่นอนนะฉันบอกเลยนะว่าฉันจะให้ลบ20คะแนนเลยนะที่เก็บมาทั้งหมด
โอ้ยเข้าใจแล้วครับครูโอ้ ง่วงนอนชะมัดเลยอย่าไปเล่นเกมต่อ
สนุกแน่
นี่
และเมื่อตอนเลิกเรียนทุกคนก็มาเล่นเกมที่ห้อง
นี่พวกนายไม่ยอมทำการบ้านเลยเหรอไงโอ้จะเล่นเกมอย่างเดียวเหรอฉันไปทำการบ้านแล้วไม่สนใจพวกนายแล้วโถ่ใครจะสนล่ะนี่ออโต้ไม่กลับบ้านเหรอแล้วการบ้านเราจะไม่ทำหรือยังไงเนี่ยโอ้ยเอาไว้ก่อนเธอหน้าไม่อยากทำตอนนี้เดี๋ยวจะไปทำที่บ้านแล้วกันนะ
เล่นเกมต่อออโต้กับเพื่อนก็เล่นเกมอย่างสนุกและคุณแม่ก็โทรมา
แป๊บนึงนะแม่โทรมาแล้วว่าไงแม่ครับ ครับครับครับผมจะรีบกลับตอนนี้ละครับ เป็นไรอ่ะแค่นี้ละครับผมกำลังจะกลับเนี่ยแม่โทรตามแล้วเหรอ bye bye นะไว้เจอกันน่าเดี๋ยวมาใหม่นะขอกลับบ้านก่อนมันจะมืดแล้วอ่ะไม่อยากทำการบ้านเลยอ่ะ
สิ่งที่ออโต้ไม่ชอบที่สุดก็คือการทำการบ้าน
ทำไมวันนี้แม่เรียกใช้กลับมาบ้านเร็วจังเลยเนี่ยไม่อยากเลี้ยงน้องเลยต้องให้เราทำอะไรสักอย่างแน่เลยวันนี้นะ
โอ้ยกว่าจะมาได้นะเนี่ยเอาน้องไปดูแม่จะไปธุระข้างนอก
ได้ไงว่าแล้ว
ดูแลน้องให้ดีๆนะเดี๋ยวแม่กลับมา
ครับ
เฮ้ยจะไว้ใจได้แค่ไหนเนี่ยลูกคนนี้เนี่ย
เอาสะอึกซะงั้นอ่ะเป็นอะไรเนี่ยพี่มีการบ้านต้องทำนะวันนี้นะทำไงดีอ่ะเอาน้องใส่ในนี้ไว้แล้วกันนะแล้วก็ขึ้นไปกับพี่เถอะแล้วก็รอพี่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ขอทำการบ้านก่อนนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วหลังจากที่เราทำการบ้านเสร็จแล้วเราก็จะเล่นเกมแล้วก็เลี้ยงน้องเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำได้แน่นอนเอ๊ะว่าแต่การบ้านอยู่ไหนไอ้ตายเหอะลืมการบ้านที่บ้านเพื่อนเฮ้ยทำไงอะทำไงดีทำไงดีเอาน้องไปเอาการบ้านดีกว่า
และโชคดีมากที่เพื่อนของเขานั้นเอาการบ้านมาให้
นึกว่าจะไม่ได้ทำการบ้านขอบคุณมากเลยนะเพื่อนรักอย่าลืมอีกล่ะฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ทำอยู่ที่บ้านฉันค่อยเล่นเกมนายไม่เชื่อเองอะมันเยอะมากเลยอะเอ้ยแต่ว่าฉันแนะนำดีไหมหรือว่ามีพระรูปหนึ่งที่เลี้ยงหมูเด้งอะที่เขาชอบพูดอะไรนะครูบาช่วยหมูเด้งด้วยไง
ทำไมเหรอ
เผื่อพระอาจารย์จะช่วยได้ไงการบ้านนายไม่เสร็จทันพรุ่งนี้แน่ๆ
ดีเลยไป
มันมีทางที่จะทำให้เราไม่ทำการบ้านได้ด้วยเหรอ
และแล้วเด็กๆทั้งสองคนก็ตัดสินใจมาที่วัดแห่งนี้ซึ่งวัดแห่งนี้นั้นเป็นวัดที่เลี้ยงหมูเด้งพระอาจารย์คะคือว่าเอาอาหารมาถวายค่ะวัดนี้ใครมาขอพรก็จะสมหวังใช่หรือเปล่าคะ
คือว่าก็ไม่เชิงหรอกนะแต่ว่าก็ไม่ใช่
แต่ว่าส่วนมากพระอาจารย์ก็จะช่วยเหลือนะแบบนี้นี่เอง
ก็ถ้าใครเดือดร้อนก็มาหาอาจารย์ได้ว่าอาจารย์เนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้างนะ
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ และวัดนี้นี่เองที่เด็กๆทั้งสองคนนั้นจะมาเพื่อขอความช่วยเหลือเพียงเพราะว่าเขาไม่อยากทำการบ้านกัน
อ๋อใช่วัดนี้แน่ๆนะใช่สิแต่ว่าพระอาจารย์นั่งสมาธิอยู่เราอย่ากวนเลยนะงั้นเราก็ไปทำความสะอาดศาลาช่วยหลวงพ่อดีกว่าโอเคเราจะไม่รบกวนนะครับเผื่อท่านนั่งสมาธิท่านจะได้บุญเยอะๆเดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็ไปทำความสะอาดดูสิหมูเด้งมันจะดีแค่ไหนนะถ้าหมูเด้งไม่ได้ทำการบ้าน
ดีชะมัดเลย
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยพวกโยมมาทำไมโอ้หลวงพ่อนั่งสมาธิเสร็จแล้วนะขอโทษที่ไม่ได้ทักทายนะแล้วนี่มาดูหมูเด้งกันเลยหรือว่าจะมาขอพรที่วัดนี้ล่ะ
โอ้ขอพรเหรอ
ชักอยากจะเป็นหมูเด้งแล้วสิหมูเด้งไม่มีการบ้านน่ะผมโดนคุณครูสุดโหดตามทวงการบ้านครับผมก็เลยอยากจะเป็นหมูเด้งอ่ะคือว่าพอจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าผมสลับร่างกับหมูเด้งอ่ะผมอิจฉาหมูเด้งหมูเด้งไม่มีการบ้านแล้วก็นอนกิน
เดี๋ยวโอเคเอาแต่เป็นได้แค่คนเดียวนะ
งั้นเดี๋ยวให้เจ้าเป็นก่อนแล้วกัน
และในวันนั้นเองแม่ของเขากลับมาจากบ้านลูกชายหายไปไหนเนี่ยโอ้โหทิ้งน้องไว้ไอ้นี่นี่นอนอยู่หรือเปล่านอนอยู่ไหมหายไปไหนอะรู้สึกใจคอไม่ดีเลยแฮะหนีไปทำเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ยต้องโทรถามคุณครูแล้วแหละ ฮัลโหลค่ะคุณครูวรรณา ค่ะ คุณแม่ของออโต้นะคะ เอาวางซะละส่งข้อความไปบอกแล้วกันนะว่าไม่เจอลูกอะกังวลจังเลยเนี่ยจะหายไปไหนนะลูก ดูเหมือนว่าออโต้นั้นจะหายไป เอาละเอาละวันนี้ต้องส่งการบ้านแล้วนะ ทุกคนอยู่ไหนกันหมด เอาอีกแล้วนะเจ้าออโต้เนี่ยหายไปไหนอีกแล้วอะฮะบอกฉันมาเลยนะแกเป็นเพื่อนสนิทมันนะฮะ
ก็ออโต้มันขี้เกียจทำการบ้านมันก็เลยไปกลายเป็นหมูเด้งไปเลยครับ สุดยอดเลย
อะไรของแกนะหมูดงหมูเด้ง
ก็ออโต้เพื่อนรักผมไงครับ
เอ๋ยังจะมาภูมิใจอยู่ได้นะหักแก20 คะแนนไปเลย
โอ้ครูเยอะไป
นี่มันน้อยไปด้วยซ้ำใครสนับสนุนให้เพื่อนไปเป็นหมูเด้งกันฮะดูเหมือนว่าตอนนี้จะชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเพราะทุกคนนั้นตามหาหมูเด้งแต่หมูเด้งนั้นก็คือออโต้ตอนนี้เขาเองก็ได้สลับร่างกับหมูเด้งเรียบร้อย
โอ้มีความสุขสุดๆไปเลยอย่ามาจับหนู <laughs> ผมไม่ต้องทำการบ้านแล้วอ่ะเฮ้อดีใจอ่ะ
โยมชอบงั้นเหรอโอ้ยนออยากเป็นคนดีๆไม่เป็นอยากเป็นหมูเด้งเอานี่กินผลไม้เข้าไปนะ
ผมชอบผลไม้ครับ
โอ้กินให้มันเยอะๆนะเอากินเข้าไปซะดูเหมือนว่าออโต้ในร่างหมูเด้งนี้มีความสุขมากๆเพราะว่าเขานั้นไม่ได้ทำการบ้านแต่เมื่อตกดึกมา
สบายสุดๆไปเลยอ่ะแล้วเราก็แค่นอนกินง่ำๆแบบนี้เลย <laughs> สนุกจังแต่ว่านะคิดถึงเกมจังคิดถึงเตียงนอนด้วยอ่ะมันนอนไม่นุ่มเลยตรงนี้น่ะโอ้ยยุงก็กัดดีก็ คิดถึงแม่ด้วยอ่ะไม่ค่อยดีเลยอ่ะหรือว่าเราไม่ควรเป็นหมูเด้งนะ
ไม่เอาแล้วไม่อยากเป็นหมูเด้งแล้ว
โอบาช่วยหมูเด้งด้วย
และแล้วออโต้เองก็คิดได้ว่าการเป็นหมูเด้งนั้นไม่สบายเลย
ไม่อยากเป็นหมูเด้งแล้วครับไม่เอาแล้วต้องให้เป็นแบบนี้ผมไปทำการบ้านดีกว่าผมคิดถึงเกมผม
ก็นะถ้าเป็นเด็กอยู่ก็แค่ทำการบ้านให้เสร็จแล้วก็ส่งคุณครูรับผิดชอบในหน้าที่เล็กๆเข้าใจไหมพอโตมาเธอก็จะได้ไม่เป็นเด็กขี้เกียจยังไงล่ะ
ลาก่อนครับขอบคุณนะครับผมจะไม่เป็นหมูเด้งแล้ว
ในที่สุดเขาก็กลับมาที่บ้าน
โอ้ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ยไม่อยู่บ้านสินะ
หายไปไหนมา
หายไปไหนมา
การบ้าน20ไม่ได้หรอดาวเข้าใจไหม
สุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมอะสินะแต่ว่านะมันก็ดีกว่านี่นะเอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทำการบ้านแล้วห้ามทุกคนเข้ามายุ่งกับผมนะ
เอ๊ะฉันฟังไม่ผิดใช่ไหมในที่สุดออโต้ก็ได้เรียนรู้แล้วว่าการบ้านคือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ
ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็จะเล่นเกมแบบนี้สนุกมากๆเลยอ่ะก็แค่ทำการบ้านให้เสร็จเย้มีความสุขสุดๆไปเลย
แล้วเขาเองก็ไม่อยากเป็นหมูเด้งอีกเลยเอาละค่ะละครก็ได้จบลงไปแล้วนะเอ๊ะว่าแต่ว่ามีใครเนี่ยทำการบ้านหรือยังคะก่อนที่จะถึงวันเปิดเรียนเนี่ยอย่าลืมทำการบ้านในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะวันนี้พี่ยายกับหมูเด้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Candy Pinky.